นี่เพิ่นเป็นลูกสาวของดาวซีพีครับผมบ่าวต้อม สถานะก็คือ มีลูกเดินตามตัวนึงเป็นลูกเจ้าเพชรลำโขงครับ ลูกเพิ่นก็ได้10 เดือนครับผม แม่กระท้องกับอัศวินได้5 เดือนแล้วครับโอ้ตัวนี้งามหลายบ่าวต้อมใครแม่นตั้งแต่สมัยตะกี้นี่มีเงินก็หาซื้อบ่ได้บ่าวต้อมเพิ่นหลายพวดเพิ่นก็ขี้คร้านเลี้ยงอ่ะที่ล่ะ
บ่ต่ำกว่า3-4 แสนครับแบบนี้
แม่นครับแม่นแม่นแม่นผู้ใดมองหาพ่อพันธุ์ไหมครับ ถึงถูกและดีเนี่ยล่ะฮ้อยนุแนะนำตัวนี้เลยบ่าวต้อม ไม่ยังว่าที่เกิดจากแม่155เด้แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นใหญ่ครับเด้ผู้ใดอยากได้แม่มันเอาไปเลี้ยงไว้ให้กินน้องหรือว่าเอาน้องไปขายก็ได้กำไรตื่มเงินอีก
ฮ้อยนุสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวต้อมครับมื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอกควายฮ้อยนุครับผม
คลิปนี้มีอย่างมาฝากพี่น้องครับ
มีควาย แม่ลูกมีพ่อพันธุ์แล้วก็มีแม่ท้องครับผม
โอ้ฮ้อยนุคือรู้สึกว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ
ว่าง่ายๆฟาร์มใหญ่ฟาร์มดังของเพิ่นมันหลายตัวเพิ่นซื้อเขาลงทุนหลายๆบัดนี้ถึงเวลาเพิ่นก็ต้องแบ่งออกบ่าวต้อมแบ่งออกเพิ่นก็บอกฮ้อยนุไปซื้อฮ้อยนุก็มาแบ่งพี่แบ่งน้องคือเก่านั่นแหละครับผม
ฟ้าฮ้อยนุสอนควายเนาะ
ครับ
แต่ก่อนคือจะเป็นราคาแพงแล้วเนาะ
หัวมันงอเดี๋ยวไปนึง
ถิ่มที่อยู่แล้ววัตถุให้พี่น้องจักหน่อยนะครับ
ครับที่อยู่กับบ้านวังคูณตำบลกุดสะเทียนอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมเบอร์โทร 092-967-6988 ครับผม Facebook เฮียนุควายซิ่งนะครับเด้อเบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันกับเบอร์โทรนี่แหละครับ
เอาให้นุครับรายละเอียดตัวแรกเลย
ครับตัวแรกก็คือตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของดาวซีพีครับผมบ่าวต้อม สถานะก็คือ มีลูกเดินตามตัวนึงเป็นลูกเจ้าเพชรลำโขงครับ ลูกเพิ่นก็ได้10 เดือนครับผม แม่กระท้องกับอัศวินได้5 เดือนแล้วครับ ก็คือว่าซื้อ2ได้3ครับผมแม่นี่ส่วนสูงสูง143ครับผมรับประกัน142นะครับเด้อแต่ในความเจ้าของเพิ่นว่าซื้อมา400,000 กว่าบาทครับแม่นี่บ่าวต้อม
โอ้พี่น้องครับเพิ่นได้
เราส่งลูกเก่งแม่บ่าวต้อมลูกตัวแรก150กว่าเนี่ย
โอ้เพิ่นได้ลูกที่สองมาครับพี่นุ
ครับลูกที่3ในท้องครับควายเพิ่งได้ลูก2 ตัวลูกที่3ในท้อง
ลูกที่สาม โอ้พี่น้องครับเป็นควายงามแบบ สมบูรณ์ไหมครับ
ครับเพิ่นใหญ่หนาลึกครับเดี๋ยวครับให้ทีมงานยางวนให้เบิ่งครับบ่าวต้อมลูกก็เก่งครับลูกอ่ะ
สมส่วนทุกอย่างไหมครับ ฟ้าลูกตัวเมียเนาะพี่นุ
ครับลูกตัวเมียครับแต่ว่าเพิ่นเฝ้าน้ำมู
<laughs>
<laughs> อยากไปหาเล่น
โอ้เนื้อหนังมังสาแม่พี่น้องกระดูกแข้งขาใหญ่คักเนาะ
ครับถือว่าใช้ได้อยู่
แม่ลูกงามๆสิฮ้อยนุเปิดไปหลายปานไหนเนาะครับ
ตัวนี้เปิดไว้115,000 บาทครับบ่าวต้อม จากราคา450,000ได้ครับควายตัวนี้
โอ้ยพี่น้องครับทั้งไทยทั้งสวรรค์เนาะ
ครับ แมนครับงามครับทั้งไงทั้งงามไหมครับ
ผมมองว่าซื้อแบบนี้จบได้ฮ้อยนุ
แมนมันเป็นควายงามบ่าวต้อมตัวนี้
เพิ่นเป็นควายงามไหมครับ
แมนครับควายยักษ์ต่างหากเด้นี่ล่ะควายงามเนี่ยอัตลักษณ์ชัดเจนเบิดเลยตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาว ไอ้ เล่าปะคอข้อปะเข็ง สันปะบูหูใบตองซาดนี่แหละบ่าวต้อมควายตัวนี้ ครับ
โอ้หน้าตาไหมครับ มาเบิ่งหน้าตาเด้อครับ โอ้แม่นอยู่ครับฮ้อยนุเพิ่นคือจังแม่เพชรลำโขงเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นแม่ครับไอ้แม่ของเจ้าเพชรลำโขงเลยตัวนี้
หน้าใหญ่ๆนะครับตาแต้มแจ่มจ้ำครบชัดเจนครับวงเข่าในแม่นเลยครับ
แม่นโค้งเขางามครับควายตัวนี้
โอ้หน้าอกครับ ดูแข้งขาได้เลยครับ
แม่น เบิ่งไล่หน้าเพิ่นกว้างครับควายตัวนี้เล็บก็ดีเด้บ่ต้อม
ฟ้าฮ้อยนุสะอ่อนเนาะตะกี้เนาะราคาแพงคักเด้เนาะ
แม่นตะกี้คือว่า
เดี๋ยวนี้ลดลงมาแล้วครับพี่น้อง
แต่ขนาดมี 2-3 แสนยังบ่ได้เด้บ่ต้อมแบบนี้ มีอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ขายให้นะ
<laughs> ไม่ได้แล้วครับ โอ้ฮ้อยนุก็ถือว่าบ่แพงเนาะครับเพราะว่าลูกเพิ่นก็สิใหญ่นะครับ
แม่นลูกเพิ่นก็ถือว่า
ใหญ่เลยครับตัวนี้
<coughs> ลูกเพิ่นสิเพียงแม่หรือแม่บ่ต้อม10 เดือนแม่
แม่ลูกคมนี่เนาะ
ครับ
สำหรับฮ้อยนุครับคิดว่าเพิ่นได้เลี้ยงอย่างแน่เนาะ
ไอ้ตัวนี้ฮ้อยนุมองว่าเพิ่นเป็นควายดูกหมูไหมบ่ต้อมเพิ่นสิได้เรื่องเนื้อหนัง แล้ววันนี้ เพิ่นก็สิได้ ในส่วนของเป็นควายงามตามอัตลักษณ์ควายไทยเลยครับควายตัวนี้
ครับ
แล้ววันนี้เพิ่งส่งลูกด้วยว่าต้อมเพิ่งดูเลี้ยงไว้หุยดูลูกเพิ่นนะครับนี่แหละลูกเพิ่นเป็นจังซี่ บอกไงเห็นแม่เห็นลูกแล้ววันนี้ดีอย่างนึงก็คือทับพอดีไปพร้อม
ครับผม
ตัวนี้ก็ลูกเพชรลำโขงตัวทางในก็ลูกอัศวินแม่บ่าวต้อม ก็มีแต่พอดีๆใส่ไว้นี่ก็โอ้บ่ธรรมดา
แม่นครับโอ้
ควายมีเรามีกว่าแล้ววันนี้เลี้ยงบ่เบี้ยบ่าวต้อมเนี่ยเลี้ยงทับเนี่ย
แม่นครับ
ทับใหญ่ก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยเด้จังซี่ก็ได้
ผมมองว่าราคานี่คือซื้อแบบนี้จบเลยไหมฮ้อยนุ
แม่นแม่นครับแม่น
คุ้มครับพี่น้องราคานี่ท้องพอดีลูกก็เป็นตัวดีแม่ก็เป็นตัวที่ใหญ่ที่หนาไหมครับ เอาให้นูครับ
แม่นสุ
ประวัติพันธุกรรมและการราคาอีกรอบนึงครับ
ตัวนี้ เพิ่นเป็นลูกของดาวซีพี่ครับแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรเด้สายฟังทั้งแม่ตัวแม่ของเพิ่นนะ
ครับผม
ครับมีลูกเดินตามตัวนึงเป็นลูกไอ้เจ้า เพชรลำโขงครับส่วนสูงแม่เพิ่น143ครับผม ไอ้ตอนนี้ท้องอัศวินได้5 เดือนครับผม ฮ้อยนุเปิดราคาไว้ 115,000 บาทเด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้ก็โทรมาต่อรองกับฮ้อยนุครับผม
การที่2ครับ
รายการที่2บ่าวต้อมโอ้ตัวนี้งามหลายบ่าวต้อมใครแม่นตั้งแต่สมัยตะกี้นี่มีเงินก็หาซื้อบ่ได้บ่าวต้อมเพิ่นหลายพวกเพิ่นก็ขี้คร้านเลี้ยงอ่ะที่ล่ะ
บ่ต่ำกว่า 3-4 แสนครับแบบนี้
แม่นครับแม่นแม่นแม่นไว้ใหญ่ๆดีๆจังซี่ตัวนี้ลูกสาวของบิ๊กอุทัยเด้บ่าวต้อมเนี่ยแม่เป็นสายเพชรอุดรลูกเป็น พ่อเป็นบิ๊กอุทัย
เพื่อนอายุและความสูงหลายปานใดแล้วครับ
อายุ2 ปี 6 เดือนครับตัวนี้ส่วนสูง 143ครับผม43เกือบ44ผลละบ่าวต้อมได้รับการประกัน143 ไอ้
ฮ้อยนุผสมเพิ่นไป
ตัวนี้ท้องแล้วครับท้องกับไอ้
ท้องแล้วบ่ครับ
เจ้าฟ้าใสครับผม
โอ้ฟ้าใสคักนะครับ
แม่นฟ้าใสไอ้คือควายเผือกไหมครับได้แชมป์มาจากสนามแล้วไอ้ควายตัวนี้ผมซื้อมาจากสาแก้ว
โอ
เพิ่นไปผสม้ตัวกับเจ้าฟ้าใสไหมครับ
ฮ้อยนุตัวนี้คือเป็นควายเบิ่งง่ายเนาะ
ครับเป็นควายเบิ่งง่ายควายงามอีกตัวหนึงแหละครับบ่าวต้อมเบิ่งขวัญเบิ่งอัตลักษณ์เบิ่งหยังโอ้ชัดเจนเบิดแต่ว่าฮ้อยนุบ่อยากไล่ดอกว่าเบิ่งเอาโลด <laughs> อันสิเว้าหลายก็ว่าย่องแต่ควางอีกละ
ครับเอาพี่น้องครับเบิ่งคร่าวๆเด้อคันพี่น้องเบิ่งบ่ชัดเจนหม้องใดให้เบิ่งหน้าคอกกับทางฮ้อยนุอีกทีนึงก็ได้ครับ
ครับตัวนี้ท้องได้4 เดือนแล้วบ่าวต้อมประกันท้องอุลตราซาวด์เรียบร้อยซื้อหนึ่งได้สอง
ผมมองว่าเพิ่นจะได้เรื่องความยาวครับ และก็ได้ความหนาความลึกนะครับกระดูกแข้งขานี่เหมาะจะเป็นแม่พันธุ์เลยครับแบบนี้
แม่นแม่นแม่น แม่นแล้วก็สูงเด้ตัวนี้เพิ่นได้สูงถือว่าได้สูงเด้ควายเผือกเนาะเป็น2 ปีกว่าใน143 44 นี่บ่ธรรมดาบ่าวต้อม
โอ้สูงครับสูงเลยครับฮ้อยนุ
ครับ
เนื้อหนังดีพร้อมผิวพรรณนี่เนาะ
แม่นใช้ได้
คือควายเผือกนะครับ แบบนี้นะครับ 100%เลยครับ เอาฮ้อยนุครับ ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 67,000 บาทนี่เด้บ่าวต้อมบ่ได้เปิดแพงเด้ ครับเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องถือๆกันเด้
โอ้ฮ้อยนุได้งามขนาดนี้ผมก็ถือว่าพอฟังได้ครับ
แม่นแม่นแม่นแต่แกนตั้งแต่กว่านี่ก็ขายบักหลายแล้ว200,000 กว่าพุ่นแล้วรุ่นนี่200,000 300,000ก็ได้ขายเด้บ่าวต้อม ครับตัวนี้ก็ว่าไงเขาได้มาถือกับแบ่งพี่แบ่งน้องถือธรรมดา
โอ้ฮ้อยนุไปเหมาของบอกครับ
แม่นแม่นไปยกคอกมา น้ำตลาดนี่หายากบ่าวต้อมแบบนี้
บ่มีครับบ่มีครับแบบนี้บ่มีครับ
แม่นแม่นฮ้อยนุไปตลอดนั่งบ่ได้ดอกบ่ค่อยมีดอก ตัวนี้แบ่งพี่แบ่งน้องถือรถผู้ใดโทรมาก่อนได้ก่อนรถตัวนี้
ผมก็ว่าเพิ่นก็ได้คมนิ่งคมเชื่องได้ฮ้อยนุ
แม่นครับแม่น
ควายไม่พันธุกรรมไม่เชื่องไม่สายครับได้คมนิ่งคมเชื่องเลยครับ
ครับ 2 ปี 6 เดือนล่ะอยู่กิ่งเพิ่นเนี่ย
หัวโหนกใหญ่เนาะฮ้อยนุเนาะ
แม่นแม่นแม่นหัวโหนกกะโหลกหัวตัวแล้วบอกสีสำคัญเพิ่นบ่มีกะเด้พอต้อมเบิ่งเขาแก้วเล็บแก้วเด้ควายด่อนมันต้องเขาแก้วเล็บแก้วเนาะ
แม่นครับจมูกสดใสครับหน้าอกใหญ่ๆแข้งขายืนเหยียดๆสิแหละครับ
แม่น แม่นครับผม
เหมาะจะเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ เอาย่างให้พี่น้องมึงจักหน่อยนะครับ
บ่ต้อมบ่ต้อมเพิ่นฟันฮ้อยนุว่าจะเปิดเบิ่งฟันเนาะฟันน้ำนมอยู่เด้ควายบ่ต้อมควายตัวนี้
โอ้
แขวน้ำนมอยู่เด้นี่ว่าแต่แขวคู่แรกบ่แม่นเด้นี่
ป้าให้โนแสดงว่า
ยังสิใหญ่ได้อีกเด้นี่เกือบ 150เด้ควายตัวนี้ครับ
แม่นครับใหญ่ดีครับ
ฮ้อยนุก็บ่ได้สังเกต นี่แหละครับเบิ่งท้ายเบิ่งหยังเพิ่นนะครับ
ป้าบรรทายไหมครับ
ครับ
บ่แม่นว่าย่องเด้พี่น้องคันผมก็คือเห็นตัวใดคือถูกตาหรือว่า
ครับ
ผมคิดว่าใหญ่นี่ผมจะบอกให้แนะนำเลยครับแบบนี้ครับ
ตัวนี้บ่ควรพลาดครับใหญ่ได้อีกควาย
เอาฮ้อยนุครับตัวนี้เนาะ
ครับ
ฮ้อยนุคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างนี้ครับ
ควายด่อนก็ได้สีแล้วมันเกลี้ยงมันเก่าดีบัดนี้ก็เพิ่นก็ได้ความสูงความใหญ่ครับความสูงความใหญ่ไรหน้ากว้างนี่ละฮ้อยนุมักเราก็มักพันธุกรรมมักไทยเพิ่นอยู่ครับก็มีหลายหม่องอยู่หม่องเอาก็ได้หม่องตีก็มีก็มาเบิ่งเอาครับผม ราคาซ้ำนี่นี่บอกง่ายๆซะไปบ่ต้อมซื้อไปมันก็ขาดทุนบ่เป็นดอก
ครับเอาฮ้อยนุครับประวัติพันธุกรรมและการราคาอีกรอบนึง
ครับตัวนี้เป็นลูกบิ๊กอุทัยนะครับเด้อช่องครับไอ้เจ้าฟ้าใสได้4 เดือนครับผม ไอ้สายแม่เพิ่นคือสายเพชรอุดรครับสายแม่เพิ่น ไอ้ส่วนสูง 144รับประกัน143นะครับเด้ออายุเพิ่ง2 ปี 6 เดือนฟันคูเลยไอ้ฟันน้ำนมเนาะบ่าวต้อมเนาะ
แม่นครับ
ครับยังใหญ่ได้อีกครับผม ไอ้ฮ้อยนุเปิดไว้ในราคา 67,000 บาทนะครับเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็โทรหาฮ้อยนุครับผมเบอร์โทรเบอร์เก่าครับ 0929676988 ครับผม
ครับ
Facebook เฮียนุควายซิ่งนะครับเด้อโทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงครับผม
เมนูรายการที่3เนาะ
รายการที่3ครับบ่าวต้อมผู้ใดมองหาพ่อพันธุ์ไหมครับ ซึ่งถูกและดีเนี่ยฮ้อยนุแนะนำตัวนี้เลยบ่าวต้อม ไม่ยังว่าที่เกิดจากแม่155เด้แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นใหญ่ครับเด้
แม่เพื่อนเป็นสายใดครับ
แม่เป็นลูกดาวเหนือแท้ๆเลยครับ แม่เป็นลูกดาวเหนือแล้วก็สายแม่เพิ่นเป็นลูกของเป็นดาวซีพี่เด้ แม่เป็นลูกดาวเหนือมาเนี่ยพ่อเป็นบิ๊กอุทัยตัวเนี้ย
อู้
ก็คือว่าเลี้ยงประกวดก็ได้ไหมหมอต้อม ว่าไงตะกวันนี่ครับแม่ตะกวันก็หลายบาทเราไป คันผู้คนขายเก่งๆก็สิได้หลายบาทคือกันอันนี้ฮ้อยนุก็ได้มาถือกก็ขายถือกนะคันสิขายเนื้อก็ได้เด้นี่แต่ว่าเขาเรียกตรวจมันบ่ต้อมไอพี่ให้น้องเขาพัฒนาดีกว่าแบบนี้
โอ้ให้นูของดีก็จะให้เป็นเนื้อซะเนาะ
แมน
ให้กับเจ้าไปเป็นพ่อพันธุ์ไปพัฒนาซะครับ
เดี๋ยวฮ้อยนุจัดท่าให้รอๆ
โอ้แสดงว่าพันธุกรรมแน่นๆนะฮ้อยนุ
แมนพันธุกรรมเพิ่นดีครับโย
พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อครับเพิ่นได้เลี้ยงคมยาวเนาะกระดูกแข้งขาที่ใหญ่นะครับได้หนาได้ลึกนะครับชัดเจนทุกอย่างไหมครับเอาจัดท่าจักหน่อยนะครับโอ้ยรอไปครับ นิสัยดีฮ้อยนุ
แม่นเชื่องเชื่องตัวนี้เชื่อง ถอยหลังหน่อยนึง
โอ้เนื้อหนังในสายประกวดด้วยครับพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นสายประกวดท้ายเทยได้เบิดเลยเนี่ยกินเก่งอันนี้ก็คือว่าควายเลี้ยงธรรมชาตินี่ครับ
ป๊าด
นอนเว้นเราก็กินไอ้หญ้ากินข้าวโพดบดเนี่ยเสริมอาหารนิดหน่อยได้ครับที่ว่าได้กวากว่าได้ยัดนี่แต่ว่ามันเป็นควายเลี้ยงง่ายควายตัวนี้
ฮ้อยนุครับ อายุและความสูงเพิ่นหลายไปแล้วครับ
อายุสิเข้า3 ปีครับบ่ต้อมหัวฟันคู่แรกเพิ่งจะล้น ครับฟันคู่แรกล้นแล้วฟันคู่แรกสุดเนาะว่าไง ครับควายแขวคู่แรกไอ้ ส่วนสูง 155ครับบ่าวต้อมตอนนี้อนาคตก็160กว่ามาแล้วมันยังน้อยอยู่นะ
ผู้ใหญ่แท้ครับ
ใหญ่ๆควายตัวนี้ถือว่าบ่ธรรมดา
เพิ่นเด่นเรื่องเนื้อหนังมาก่อนครับ
ให้ทีมงานจูงให้เบิ่งครับบ่าวต้อมพุ่นน่ะ ตัวหัวลิบพุ่นแล้วเบิ่งท้ายเบิ่งหางเบิ่งหำไข่ก็งามไหมครับ
ผมมองว่าลำตัวนี่ได้ไปทางบิ๊กอุทัยไหมครับ
แม่นแม่นแม่นหลังตรงเป๊ะเลย
แม่นครับ
หลังปานไม้บรรทัดพุ่นแล้วหลังเพิ่นน่ะ
แต่ว่าเนื้อหนังนี่ได้มาทางแม่ครับ
แม่นแม่นแม่น เฮาเอาไปปรับเนาะว่าต้อมซุมื้อนี่คนหาควายสายเนื้อนั่นล่ะ เพราะว่ามันหยังว่าที่มันขายได้เลยครับ บอกไงก็คือว่า เขาจะว่าควายไทยไปควายโลกก็คือว่าสิส่งไปขายต่างประเทศไหมครับแต่ว่าอันฮ้อยนุบ้านอันเห็นผลชัดเจนกับต่างประเทศเวียดนามเลยเหรอครับเนี่ย <laughs> เวียดนามเลยแล้ว
<laughs> เวียดนามมาก่อนเลยเนาะ
ของแท้แม่น
ของแท้ครับ
ที่ไปประเทศอังกฤษฝรั่งเศสบ่ได้เด้แต่บ้านเขาหาหม่องสิอยู่ก็ยากอยู่เดี๋ยวเลี้ยงเอาตามความเป็นจริงแม่นว่าพ่อต้อม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ให้ดูหน้าตาเพิ่นก็ลอยเลยเนาะ
แม่นเขาก็โอ้เขารอเด้เขารอเขาทันสมัยเลย
โอ้เขาใหญ่ครับพี่น้องหัวนี่คือใหญ่ๆนะครับหนาๆนะครับกระโหลกใหญ่ๆครับ
แม่นแม่นคนเขาไง
หน้าอกแข้งขาได้เบิดเนาะให้หนู
แม่นแม่นนะโอ้แข้งขาอะไรน่ะเล็บนี่ที่มันคักเล็บงาม เรียกว่าไม่เล็บมาพุ่นแล้ว
พ่อหนูเปิดราคาเนื้อบ่
เปิดไว้ราคาเนื้อเลยครับบ่าวต้อมเปิดไว้ 87,000 บาทครับผม
นั่นพี่น้องอู้ยควายตัวบักดีไหมครับ
ครับ แม่นไปขายก็ได้7-8 หมื่นคือเอาขายเนื้ออันนี้คือว่าพี่น้องอยากเอาเบี้ยเลี้ยงอะนะ
จังซี่นี่เวียดนามเลยแจปากใส่ครับ
แม่นครับบ่หนีแล้วเขาได้ต่อแล้ว ต่อเวียดนามบ่หนีแล้วแบบนี้
ฮ้อยนุครับตัวนี้สำหรับฮ้อยนุเนาะคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่ครับ
ได้หลังตรงแล้วครับแล้วก็ท้ายดีครับแล้วก็ได้เนื้อได้หนังที่สำคัญพันธุกรรมเพิ่นไหมครับแล้วก็ได้ถือความแบบว่าต้องมันคัก <laughs> ครับแต่ก่อนเนี่ยว้ายผมมีเงิน 2-3 แสนมันสิได้ตัวสิ
โอ้บ่ได้แล้วครับฮ้อยนุ
แม่น บ่ง่ายสำหรับผู้ใดเลี้ยงควายหลายตัวซุมื้อมันก็แฮงราคาถูกอยู่กับลดต้นทุนแม่นบ่บ่ต้อม
โอ้แม่นครับถูกต้องที่สุดเลยครับ
แม่น ลดต้นทุนเขาก็ทับของต่อของน้ำได้รับจ้างพร้อมมันก็ได้เงินตื้มกันไปนะ
โอ
พอเอาอยู่ตัว้นี้พ่อต้อมราคาซ้ำเนี่ย
ปั้นถ่ายไปฮ้อยนุเต็มคักเนาะ
แม่นไปทับให้พี่ให้น้องทับตัวละพันตัวละ1,500ทับไอ้30-40ตัวก็ได้แล้วต้นทุนขึ้นแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
ตัวมันก็บ่ได้ขาดทุนอีกเด้พ่อต้อมแม่เลี้ยงไงไปเรื่อยก็ได้ราคาเพิ่มไปอีกเด้เนี่ยกล้วยเนื้อ
โอ้พี่น้องครับคันพี่น้องอยากหาพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเด้อผมแนะนำครับ
ครับ
ตัวนี้บ่ขี้ร้ายเด้อครับ
ครับผม
รอเลยฮ้อยนุได้ครบทุกอย่างเนาะ
ย่างมึงอีกรอบนึงก็ได้ครับบัวละปานกล้วยย่างประกวดไปแล้วว่าต้อม
ผมมองว่าเพิ่น smooth ไหมฮ้อยนุ
แม่นตัวนี้เพิ่นสมมุติเด้ เนาะ
โอ้เชื่องคักพี่น้อง
แล้วก็ลำตัวเพิ่นยาวว่าต้อมกล้วยตัวนี้
แม่นครับเด่นเลยครับลำตัวยาวแข้งขาใหญ่ครับ
ลำตัวยาวแข้งขาใหญ่เล็บดีแล้วก็เชื่องที่สำคัญเชื่อง
ประวัติพันธุกรรมและการราคาอีกรอบนึงครับ
ตัวนี้ก็คือไอ้ ลูกสายพ่อนี่ก็คือตัวนี้เป็นลูกของดาวลูกของไอ้บิ๊กอุทัยครับ แม่เพิ่นเป็นลูกของดาวเหนือครับไอ้สายดาวซีพี่เนาะครับผม ไอ้ส่วนสูง 155เด้อครับเด้ออายุ3 ปี ให้หนูเปิดราคาไว้ 87,000 บาทครับผมพี่น้องท่านใดที่หากล้วยพอพันธุ์หรือว่า สิเอาไปเฮ็ดไอ้ ไว้ถ้าทับคุ้มฝูงไว้ถ้าทับรับจ้างกับบ่ควรพลาดตัวนี้บ่ต้อม
แม่นครับ
มันเป็นควายน้อยๆอยู่แล้วก็เชื่องดีพร้อมครับผม
แนะนำน้องให้ดูเนาะอีกตัวหนึงครับที่น่าเลี้ยงน่าจับตามองครับเอาพี่น้องครับพี่น้องมีเท่าไหร่เด้อสู่เท่าไหร่คุยกับทางฮ้อยนุครับป่าให้นูเบิ่งตัวไม้ครับที่ซีเนาะ
ครับผม รายการที่4ครับบ่าวต้อมผู้ใดอยากได้แม่มันเอาไปเลี้ยงไว้ให้กินน่องหรือว่าเอาน่องไปขายก็ได้ก็ไล่ตื้มกันอีก
โอ้ยท้องไงคักเนาะ
<laughs> ครับ แม่นครับผม
ท้องกับตัวใดครับ
นี่แหละครับช่องครับเจ้าบูรพาซื้อเพิ่นเจ้าหมูเพิ่น
เจ้าบูรพา
เจ้าบูรพาแหละแต่เพิ่นได้หมูนะครับท้องกับตัวที่ไทยว่านึงนั่นแหละบ่าวต้อมเอามาจากคอกเดียวกัน
ตัวนี้นี่เพิ่นอายุและความสูงไหนไปแล้วครับฮ้อยนุ
ตัวนี้ได้ลูก3ตัว4ตัวแล้วครับบ่าวต้อม4ตัวในท้องนี่แหละครับ ไอ้ส่วนสูง 142ครับผมท้อง8 เดือนแล้วนะครับเด้อท้องกับเจ้าบูรพาได้8 เดือนแล้ว ไอ้ตัวนี้ฮ้อยนุเปิดไว้ในราคา 49,000 บาทครับผม กล้วยสูงร้อยแม่นครับ
ราคาก็ถือว่าพอฟังเลยครับ
แม่นกล้วยร้อยไอ้ตัวใหญ่ๆหนาๆสิครับ
เพราะว่าอย่างครับเพราะว่าเพิ่นเป็นควายแม่ใหญ่ที่ได้ครบทุกอย่างนะครับที่สำคัญท้องแก่พร้อม
แม่น แม่นตัวนี้เพิ่นเป็นกล้วยสายเพชรอุดรนี่บ่ต้อมเนี่ย
นี่ใส่ใหญ่คอกับเชื่องดีนะครับพี่น้องเหมาะจะเป็นแม่พันธุ์แม่บอกไปยินคอกครับ เป็นตาให้ลูกดีเนาะฮ้อยนุ
โอ้ตัวนี้ลูกใส่ได้เลย ลูกเพิ่นนั่นแหละครับตัวดอนเนี่ยบ่ต้อม
ตอนนั้นรายการที่2ป่ะครับ
แม่นครับตัวดอนเป็นลูกตัวนี้ครับเนี่ย
โอ้ ป้าส่งลูกดีนะครับ
แม่น ลูกเพิ่นใส่ได้อยู่
ฮ้อยนุปยกคอกมาก็เลยขายให้พี่น้องได้ถึกๆเด้อครับ
แม่นครับแม่นครับ
หน้าตาเนาะฮ้อยนุงามอยู่เนาะ
แม่นแม่นหน้าตางาม
โอ้อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับพี่น้อง
แม่นอัตลักษณ์ชัดเจน น่าเลี้ยงมากเลยควายตัวนี้
โอ้มักครับพี่น้องความนิ่งความเชื่องเพิ่นมาก่อนเลยครับ หน้าอกใหญ่ๆกระดูกแข้งขาดีเนาะ โอ้เนื้อหนังดีแท้ครับยอมรับเลยฮ้อยนุ
ครับเนื้อหนังใช้ได้อยู่
ผมก็ว่าในราคานี่ก็ซ้ำเกินเนื้อน้อยเดียวครับ
แม่นแม่นราคาเป็นได้ขายเนื้อก็40,000 กว่ากันเด้บ่ต้อม
<laughs> แม่นว่าฮ้อยนุเนาะ
แต่ว่า ไอ้เขาเจ้าก็สิถามว่าเอาให้หนูคือบ่ไปขายคันว่าขายเนื้อได้เหลือตัวมันบ่ต้อม
โอ
ก็ถึงอยากให้พี่น้องเขาเลี้ยงบ่ก็เว้าเด้อซุมื้อนี่พี่น้องเขาไปหาควายกับบ่ทันเวียดนามดอกเขาจองเอาเบิดมันหน่อยลงครับอยากฝากพี่น้องไว้ให้กันล่ะผู้ใดมีเงินซื้อเก็บไว้รถของมันหน่อยจังไดก็ต้องแพงครับผม
้ แม่นครับ นี่พี่น้อง เบิ่งฮ้อยนุไว้เด้อครับคือสังเกตฮ้อยนุคือฮ้อยนุไปทุกนัดเนาะ
แม่นครับฮ้อยนุซื้อจันเงินเบิดถามบ่าวต้อมเบิ่งอยู่นี่มาเลือกเอางัวทั้งงัวทั้งควายบ่ต่ำกว่า100ตัวเด้ของผมถ้าไม่มีหม่องเลี้ยงมีเงินแห่งสิซื้อหลายกว่านี้นะครับ แบ่งพี่แบ่งน้องไปนำ
เอาย่างให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ แม่ใหญ่ไหมครับจะย่างเป็นจั่งใดย่างให้เบิ่งนะครับ
แม่นครับแม่ใหญ่แม่งามทรงลูกที่สำคัญควายซุมนี่เล็บดีเบิดสุดตัวบ่าวต้อม
โอ้พันธุกรรมเนาะฮ้อยนุเนาะ
แม่นครับถือว่าใช้ได้อยู่
พันธุกรรมเล็บดีแข้งขาดีเนื้อตัวลำคิงนี่ได้เบิดไหมครับ
แม่นได้เบิดสุสิ่งสุอย่าง
ผมมองว่าสมมุติไหมพี่น้องความงามความยาวนะครับ ตัวนี้ครับฮ้อยนุคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างนี้
ตัวนี้ฮ้อยนกก็ว่าส่งลูกดีแล้วคือยังแม่ดอนกับลูกเพิ่นเด้ ทับดอนออกดอนทับดำออกดำให้ลูกดีแล้วก็หางยาวโค่นหางใหญ่ครับหลังตรงแล้วก็ข้อใหญ่ครับบ่ต้อมกล้วยแบบนี้นี่เป็นสดอยู่ตลอดไหมครับกล้วยเก็บกระดูกดี
แม่นครับ
ครับเหมาะสำหรับเฮ็ดแม่พันธุ์อยู่ ครับ
ยาวคักเนาะฮ้อยนุ
ครับเราก็ได้ท้องอีก8 เดือนเนาะได้อีกตัวหนึ่งบ่ซื้อไปบ่โดนก็ได้ลูกเด้เนี่ย
โอ้แม่นครับคุ้ม
ใครก็ซื้อแม่นางน้อยอยู่ได้แม่นางน้อย 20,000 กว่า 30,000 กว่า 40,000 กว่าส่วนสิเลี้ยงใหญ่ๆลางเที่ยก็บ่ซ้ำนี่ซ้ำ
แม่นครับอันนี้คือ
ซื้อควายมันซื้อควายแม่ลูกนั่นล่ะมันดี
ข้อคิดดีๆจากฮ้อยนุที่ฮ้อยนุจะแนะนำเด้อครับพี่น้อง เอาฮ้อยนุครับประวัติพันธุกรรมและก็ราคาอีกรอบนึง
ครับตัวนี้ก็คือเป็นสายเพชรอุดรครับส่วนสูง 142นะครับเด้อมีทองมาแล้วครับเจ้าบุรพาได้8 เดือนครับฮ้อยนุเปิดราคาไว้49,000 บาทครับก็ต่อรองได้เด้อครับเด้อครับว่าแต่ราคาได้ซ้ำเนื้อเขาเพราะว่าไม่อย่างว่าที่ฮ้อยนุคันเห็นตัวเป็นเลี้ยงตัวท้องนี่จังไดก็บ่ไปขายให้เวียดนามเด็ดขาดบ่ต้อมเพราะว่าเขาเอาปอกไปเท่าใดเขาไม่ได้เอาไปเลี้ยงเขาขาเบิดเลยเอาไปแล้วก็คือว่าเอาไปเฮ็ดเนื้อเบิดไปแล้วบ่มีกลับมา ผู้ใดมีเงินซื้อไว้หน่อยลงหน่อยลงหน่อยลงบ้านเฮาครับผมอนุรักษ์ไว้ซอยกันครับซอยกันพัฒนาควายไทยอนุรักษ์ควายไทยไว้ซอยกันครับบ่ต้อม
ครับนี่ก็จะเป็นข้อคิดดีๆจากฮ้อยนุเด้อครับพี่น้อง คือฮ้อยนุจะฝากไว้เนาะฮ้อยนุเนาะ
ครับผมครับผม
ครับรักษาไว้ซอยกันเด้อครับพี่น้อง
ครับ เลี้ยงซ้ำเขาเลี้ยงไว้เด้อบ่ต้อมจะไปเลี้ยงหลายเลี้ยงที่แรกไอ้เลี้ยงที่แรกมันกำลังมีความสุขกับมันเด้เลี้ยงตัวสองตัวซ้ำยาเขามีบ่เนี่ยหันซื้อมาหลายบ่เนี่ยลำบากเด้มันบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเฮ็ดเล่นๆคือสิมีเฮ็ดอีหลีคือสิทุกข์แม่นความเพิ่นเด้บ่ต้อม
โอ้ยเอาให้ดูครับมีอีกหลายรายการเนาะ
ครับมีอีกอันนี้ตัวแล้วก็อีกคนนึงครับคนนั้นกับของแถมให้พี่น้องไปเลี้ยงไป
ได้ครับ ป่ะให้ดูไปเบื้องตัวไม้ครับรายการที่5รายการสุดท้ายเนาะ
นุครับ ครับรายการที่หาบ่าวต้อม เป็นกล้วยบอกไงก็คือของแถมไหมครับ ของแถมเครื่องแจกเครื่องแถมบ่าวต้อม
เอา แบบใดเนาะให้ดู
ครับพันธุกรรมเพิ่นดีได้บ่าวต้อมตัวนี้เป็นลูกกันอุทัยได้บ่าวต้อมตัวนี้
โอ้แม่ลูกแรกบ่ครับลูกสอง
ตัวนี้ลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองแล้ว
ครับลูกที่สามในท้องเลยนี่ตัวนี้
แม่คนนี้สูงไหลไปเลยครับ
138ครับบ่าวต้อม
แต่ว่าลำตัวยาวให้ลูกดีครับ
แมนลำตัวยาวแล้วก็เชื่องไหมครับลำตัวยาวหนาลึกหางยาวอาดลาดเลยหาง
ลูกคนนี้ลูกผู้ใดให้นุ
ลูกเจ้าฟ้าใสครับผม ผสมจริงครับ
จากเดือนครับ
ลูกเพิ่งจะได้4 เดือนบ่าวต้อม ก็ถือว่ามาดีอยู่
โอ้เนื้อตัวลำคิงเนาะมาดีเลยครับกระดูกแข้งขานี่ได้ครับให้นุ
ครับ แม่นครับผม
บันไทยมาก่อนลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
โอ้แม่ลูกตัวผู้เด้อครับพี่น้องให้นุถือว่าเป็นของแถมมาสั่นว่า เอาละครับแบบไหนครับให้นุ
ราคาฮ้อยนุเปิดไว้39,000 บาทครับบ่าวต้อมไว้ตัวใหญ่สิครับบ่ได้ขายแพงเด้บ่าวต้อมแม่กระท้องกับเจ้าบุรพาเลยเด้นะครับ
จากเดือนครับ
ท้องได้2 เดือนกว่าแล้วครับ
2 เดือนแล้ว
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับอุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วประกันท้อง
โอ้แม่นี่ยาวแท้ครับพี่น้อง
ครับถึงยาวถึงใหญ่ครับ
นี่ลูกเพิ่นไหมครับผิวพรรณดีไหมครับแสดงว่าแม่เพิ่นนี่ผสมตัวใดออกตัวนั้นเลยครับ
แม่นแม่นแม่นให้ลูกไปทั้งพ่อหลายอยู่
อาย่างวนจังน้อยนะครับให้พี่น้องในเบิ่งสดทรงเพิ่น
คนนกไปทั้งคน
เบิ่งหน้าตาครับมาเลย
ครับคือเงินอุทัยครับบ่าวต้อม
โอ้หน้าตาไหมครับ
ลูกเงินอุทัยออกมาเนี่ยเป๊ะเลยพิมพ์เดียวกันเนาะ
โอ้หน้าตานี่แม่นเลยครับได้เลยครับงามเลย ลูกเพิ่นกับหูกับเชื่องคักเนาะให้โน
แม่นแม่นถือว่าใช้ได้อยู่
โอ้แข้งขาดีไหมครับ ให้โนครับแม่ลูกครบนี่ให้โนคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่ครับ
ตัวนี้ก็คือว่าบอกง่ายๆก็ขันแม่นเพราะว่าบ้านๆเขาก็ซื้อใส่เงินนะบ่าวต้อม ก็คือว่าไอ้เพิ่นได้ท้ายดีหางดีแล้วก็ที่สำคัญกับเพิ่นเลี้ยงลูกดีอยู่
ครับ
ครับเป็นแม่ส่งลูกดีอยู่แล้วก็สายเลือดเงินอุทัยนะสายเลือดก็ถือว่าใช้ได้อยู่ฮ้อยนุ๊ก็เปิดไปบ่แพงบ่าวต้อม39,000 บาทต่อรองได้บ่ไกลก็ไปส่งฟรีครับผมผู้ใดเงินบ่ถึงคือมีแต่ตัวงามๆแท้ว่าซั่นมันแพงมีแต่ตัวละ5-6 หมื่น 70,000ตัวละไอ้หลายบาทก็ขันเงินบ่ถึงก็เอาตัวนี้บ่าวต้อม
ครับ
แม่ก็ท้องแล้วเลี้ยงไปยังน้อยลูกก็สิได้หมื่นกว่าบาทแล้วก็สิเดียนำแม่บ่หลายบาทนี่แม่นบ่ล่ะแม่ก็ท้องไงก็สิออกลูกมาอีกตื้มกันอีก
แม่นครับพี่นุถ้าเกิดเขาคิดแบบนี้คือได้เลยครับเนาะสำหรับพี่น้องมีทุนหน่อยเนาะ
แม่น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 คือยังฮ้อยนุ๊ว่าล่ะใครก็ไปซื้อควายน้อยครับซื้อสองได้สามหมดแล้ว
เอาพี่น้องครับผมแนะนำเด้อสำหรับพี่น้องที่มีทุนน้อยนะครับทุนที่จำกัดนะครับอยากเลี้ยงควายแม่ลูกครับแนะนำคมนี่ครับเอาให้นุ้ครับประวัติพันธุกรรมและการราคาอีกรอบนึง
ครับตัวนี้เป็นลูกเงินอุทัยนะครับเด้อมีลูกไส้เตือนตามตัวนึงเป็นลูกเจ้าฟ้าใสท้องกับเจ้าบุรพาครับผมตัวที่ท้องก้อนนั่นแหละครับตัวที่ไทยเนาะบ่าวต้อมเนาะ
แมนครับ
ครับฮ้อยนุเปิดไว้ในราคา 39,000 บาทครับผมราคาเนื้อได้นี่บ่าวต้อมนี่เบียดเนื้อได้นี่เพื่อไปขายได้ฮอด 40,000 เนื้อนะครับครับเรียนตัวศาสตร์มัน มาซอยกันไทยชีวิตไปครับผม
ดีแล้วครับพี่นุคือแบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงซะเพราะว่าเพิ่นก็ยังได้เหมือนกับว่าควายดีไหมครับ
แมนแมนแมน แมนแมน
บ่อยากให้เป็นเนื้อเนาะ
ครับครับตัวนี้เป็นลูกของเงินอุทัยเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับ
ครับก็คือตัวสุดท้ายแล้วบ่าวต้อมครับผม ก็ ไอ้ก่อนที่จากกันก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับบ่าวต้อมเด้อครับฝนก็เริ่มห้อยโรยเลี่ยนมาเนี่ยบัดนี้หญ้าก็เริ่มโป่งเริ่มเขียวพี่น้องหางัวหาควายเลี้ยงก็ นี่เด้อครับเด้อคิดฮอดคิดถึงฮ้อยนุครับสำหรับผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงหรือว่าสิขายงัวขายควายครับผมโทรมาหาฮ้อยนุไม่ยังว่าเตี้ยลางคนเพิ่นเอาไปขายตลาดนัดเพิ่นก็ตีให้เป็นราคาเนื้อเบิดคือยังฮ้อยนุก็ตีเป็นควายเลี้ยงได้นี่
ครับ
ควายเลี้ยงเป็นยังว่าตีช่องทางก็คือผ่านบ่าวต้อมนี่แหละเอามาถ่าย YouTube ขายให้พี่ให้น้องเขาก็สิได้ราคาแพงขึ้นมาเนี่ยบ่แม่นว่าดีปานใดก็ขายเป็นเนื้อเบิดมันบ่แม่นครับผมโทรหาฮ้อยนุกับเบอร์โทร 0929676988 ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ครับซอยกันเลี้ยงควายนะครับเด้อเดี๋ยวนี้ควายบ้านเฮาก็เริ่มเบิดแล้วครับราคาก็เริ่มขยับขึ้นเนี่ยครับผมผู้ใดอดไว้ก็อดได้ซะก่อนก่อนอดบ่ล้นทนบ่ไหวโทรมาหาฮ้อยนุคือเก่าล่ะครับซื้อให้ทุกกรณีครับซื้อจนเบิดครับผมสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณทีมงานบ่าวต้องและ FC สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ